ในขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกวันนี้ก็เปิดเผยนะครับว่าทางกองทัพก็มีแผนงานที่จะซื้อเฮลิคอปเตอร์ใหม่เพื่อที่จะมาทดแทนเครื่องเก่าที่ปฏิบัติภารกิจมานานแต่ว่ายังติดขัดในเรื่องของงบประมาณเพราะฉะนั้นก็จะต้องฝากให้รัฐบาลใหม่ได้พิจารณาในเรื่องนี้ด้วยนะครับในขณะเดียวกันก็ได้ชี้แจงกรณีที่ต้องทำหน้าตาดุดันในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเป็นบทบาทของผู้นำองค์กรที่ต้องปกป้องกองทัพนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ใครมาแตะต้องกองทัพได้ครับ โดยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้เปิดเผยที่ผ่านมาเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพนั้นมีการซ่อมบ่อยครั้งนะครับเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีงบประมาณไม่สูงแต่กองทัพก็มีแผนที่จะพัฒนาอยู่แล้วคือจะมีการเปลี่ยนเฮลิคอปเตอร์ใหม่อีกกว่า สามสิบ ลำซึ่งจะมาแทนที่เฮลิคอปเตอร์ฮิวอี้ที่ตกไปด้วยแต่ว่ารัฐบาลนั้นยังไม่มีการให้งบประมาณไว้จึงต้องฝากรัฐบาลใหม่ให้ดูแลในเรื่องดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะครับบอกว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่สำคัญก็คือไม่ใช่อย่างที่สื่อมวลชนกล่าวหาว่าผู้บังคับบัญชาไม่ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาแต่ว่าทุกอย่างมีการบริหารอยู่โดยเฉพาะการบริหารอย่างไรที่จะทำให้คนในองค์กรรู้สึกร่วมกันในการพัฒนาและอยู่ร่วมกันได้ครับ
ประเทศเราประเทศที่มันไม่มีงบประมาณสูงนะครับ เรามีแผนจะพัฒนาอยู่แล้วเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเราจะเปลี่ยนฮอตัวนี้แต่มันก็รัฐบาลก็ไม่มีสตางค์ให้มาตลอดนะเราต้องการจะซื้ออีกสามสิบกว่าลำเพื่อจะแทนฮอทอหนึ่งที่มันตกไปเนี่ยก็ยังไม่ได้นะก็ก็เป็นเรื่องที่ต้องฝากกับรัฐบาลใหม่ต่อไปในการดูแล นะครับทุกอย่างไม่ได้ง่ายๆทุกอย่างไม่ใช่ อย่างที่ท่านฟังมาจากสื่อเดี๋ยวท่านจะมองว่าเอ๊ะกองทัพบกไม่ดูแลกันหรือไงกองทัพบกเอาผู้บัญชาไม่ดูแลเอาใจใส่ผู้ใต้บัญชามันไม่ใช่หรอกครับเพราะฉะนั้นอย่าไปมองว่าหนึ่งบวกหนึ่งคือสองคือสามคือสี่มันไม่ใช่
ผู้บัญชาการทหารบกก็ยังวิงบอลนะครับบอกว่าอยากไม่อยากให้สังคมติติงทหารในเวลานี้มากนักพร้อมกับยอมรับนะครับว่าทหารทุกคนนั้นพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสังคมอย่าเชื่อในสิ่งที่ไม่มีเหตุผลโดยขอให้แยกแยะและให้กำลังใจทหารให้มากผู้บัญชาการทหารบกยังชี้แจงอีกว่าเหตุที่เห็นตนเองดุดันเวลาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนั้นก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาที่เป็นบทบาทของผู้นำองค์กรที่ต้องรักษาชื่อเสียงเกียรติยศให้ยิ่งกว่าชีวิตเพราะว่าถูกปลูกฝังถูกปลูกฝังมาอย่างนั้นนะครับใครจะมาแตะต้องไม่ได้ซึ่งเป็นหน้าที่ของตนเองเช่นกันที่จะต้องปกป้องกองทัพครับ
นะก็น้องๆทุกคนก็ขอให้มีความตั้งใจนะที่จะเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองแล้วก็เข้าใจอะไรที่มันมีเหตุมีผลอย่าไปเชื่ออะไรที่มันไม่มีเหตุมีผล เพราะฉะนั้นก็ขอให้แยกแยะกันให้ออกนะครับแล้วให้กำลังใจกับทหารมากๆนะ บางทีเห็นผมในทีวีหน้าตาผมจะดุดันไปหน่อยก็ธรรมดามันเป็นเรื่องของบทบาทที่ที่เป็นผู้นำองค์กรก็ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมต้องรักษาชื่อเสียงเกียรติยศของกองทัพบกไว้ยิ่งกว่าชีวิตมันเป็นสิ่งที่เราเราต้องปลูกฝังกันมาอย่างนั้นนะฮะกองทัพบกต้อง ใครจะมาแตะต้องไม่ได้นะผมถือว่ามันเป็นหน้าที่ที่ผมต้องปกป้องนั่นก็ก็ขออภัยเวลามันดุเดือดไปนิดนึงนะจริงๆแล้วผมเป็นคนใจดีไม่มีอะไรหรอกนะ
วันนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกนั้นท่านได้ไปกล่าวกับเยาวชนนะครับระหว่างการเป็นประธานประกวดดนตรีสากลร่วมสมัยระดับมัธยมศึกษาโครงการบทเพลงรักแห่งแผ่นดิน ท่านบอกนะครับว่าสถาบันเป็นสิ่งที่ใครก็ตามหากคิดละเมิดเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ซึ่งส่วนตัวนั้นย้ำอยู่เสมอว่าทุกคนอย่าสงสัยคำว่าจงรักภักดีถ้าหากใครสงสัยแสดงว่าไม่ใช่คนไทยครับคนไทยเกิดมากับสถาบันตายไปกับคำนี้และสิ่งที่จะทำให้ทุกคนกลับมาเข้าหากันได้ก็คือสถาบันทุกภาคส่วนต้องขับเคลื่อนให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้ครับ
ชาติเราในวันนี้นั้นมีอุปสรรคอยู่หลายประการที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ สิ่งสำคัญประการหนึ่งคือความจบความสามัคคีความรักความสามัคคีความเข้าใจซึ่งกันและกันซึ่งมีสิ่งหนึ่งซึ่งจะทำให้ทุกส่วนนั้นกลับมาหากันได้ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้นสำหรับประเทศไทยผมไม่เห็นอย่างอื่นนะครับนั้นเราก็ต้องรวมจิตใจของทุกคนภายในชาติให้กลับมาสู่ สิ่งที่เดียวอันเดียวกันก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ได้ก็แล้วกันนะครับ
ท่านผู้บัญชาการทหารบกยังแนะเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปนะครับว่าเมื่อใดก็ตามถ้าคิดอะไรไม่ออกให้ทุกคนหันไปดูพระบรมฉายาลักษณ์และจะทำให้ทุกคนคิดออกได้เองว่าจะทำอะไรและมีอะไรที่จะต้องทำครับ
ส่วนเรื่อง